ครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ มือใหม่นะครับ แนะนำให้ กรีดแบบซอยนะครับซอยกระตุกที่ๆนะครับ พอเราคุมมีดง่ายนะครับ แล้วก็ การซอยก็ ที่ส่วนนี้นะ ครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็จะมา แนะมือใหม่นะครับ ว่าการกรีดยางนะครับ มีกี่วิธีนะครับ มีวิธีไหนบ้างนะครับ ครับก็ ไม่ต้องพูดมากให้มากความนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับ นี่ตอนนี้ผมจะกรีด แบบ กระตุกมีดนะครับ กระตุกมีด วิธีกระตุกมีดนะครับ กระตุกช้าๆนะครับ วันนี้มีดที่ผมกรีดก็อาจจะ กรีดยากสักนิดนะครับ เพราะว่าเป็นมีดไม้นะครับ มีดไม้มาตัดยาง เช้าแรกนะครับเช้าแรกมีดนี้ ลูกงานครั้งแรกนะครับ ลูกงานครั้งแรกมีด วิธีกระตุกมีดนะครับ ยางหน้าต่ำนะครับ บางท่านที่รู้อยู่แล้วก็เข้ามารับชมคลิปกันเพลินๆนะครับ แต่สำหรับ มือใหม่นะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ ว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็จะกรีด ซอยนะครับ ซอยนะครับ ซอยสั้นซอยยาวนะครับ ก็ เหลียวแต่บางต้นนะครับ นี่ผมก็จะมาซอยแบบสั้นๆให้ดูนะครับ ซอยแบบที่ๆนะครับ มีดไม้อาจจะยังคิดยากนะครับ ซอยสั้นซอยที่นะครับ ความกินเปลือกความบางของเปลือกยางนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับว่า มือใหม่แนะนำให้กรีดวิธีไหนดีที่สุดนะครับ สองแบบเลยนะครับ สองแบบเลยนะครับ ต้นแรกเมื่อกี้ที่ผ่านมา กรีดแบบกระตุกมีดนะครับ กระตุกหรือกระดกนะครับ ต้นเมื่อกี้ซอยนะครับ ซอย ซอย ต้นนี้ผมก็จะมากรีดแบบกระชากนะครับ ก็อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะครับ เพราะบางต้นอาจจะกรีดไม่เหมือนกันนะครับ กระชากนะครับ กระชากมีดนะครับ เราจะดึงไปตรงๆ ให้ขี้เปลือกนะครับ เปลือกไม้นะครับ เปลือกไม้ขาดฉับพลันนะครับ อาจจะดูวิธีคล้ายๆ การกรีดแบบกระตุกมีดนะครับ แต่จริงๆ แล้วในหน้างานจริงๆ นะครับ คนละวิธีนะครับ อันนี้จะดึงตรงนะครับ ดึงตรงนะครับ ดึงตรงให้ขี้ไม้มันขาดแบบฉับพลันนะครับ ก็อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะครับ ความหนาของขี้ยางนะครับ ของเปลือกยางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แต่ละต้นอาจจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่พ้นของเปลือกยางที่ออกมานะครับ บางคนกรีดออกมาไม่เหมือนครับ บางคนอาจจะขีดเส้นยาวไอ้เปลือกยางนะครับ ยาวมากกว่านี้นะครับ บางคนก็อาจจะสั้นๆ นะครับ ครับ ไปดูอีกต้นนะครับ สามวิธีเลยนะครับ ก็มีวิธีการนะครับ ก็มีอยู่สามแบบนี้นะครับ ที่พบเจอบ่อยๆ นะครับ กรีดแบบกระชากมีดนะครับ ซอยถี่นะครับ ซอยถี่ ซอยถี่กับซอยยาวนะครับ วิธีเดียวกันนะครับ แต่ว่าซอยถี่ก็คือขี้ไม้นะครับ ขี้ไม้ที่เรากรีดนี่ มันจะออกมาสั้นกว่านะครับ สั้นกว่า ซอยยาวก็จะ ขี้ไม้ก็จะออกมายาวกว่านะครับ มีอยู่สามแบบเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับ สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมกรีดอยู่นะครับ นี่ที่ผมมาแนะมือใหม่นะครับ ว่าการกรีดมีกี่วิธีนะครับ อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะครับ วิธีการมันก็มีอยู่สามแบบนี้นะครับ บางต้นที่ผมกรีด มีแบบกระชากนะครับ แบบกระชาก ซอยสั้นซอยยาว อาจจะอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอยู่ที่หน้ายาง ความกรีดง่ายของต้นยางด้วยนะครับ บางต้นกรีดยากก็จะกรีดอีกแบบกันนะครับ ไม่มีวิธีการที่ตายตัวนะครับ นี่ซอยยาวนะครับ ซอยยาว ขี้ไม้มันก็จะออกมายาวกว่านะครับ ความยาวนี้นะครับ ก็บางคนอาจจะยาวไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่มีดด้วยนะครับ มีดว่าจะกินเปลือกหนากินเปลือกบางนะครับ อยู่ที่น้ำหนักมือนะครับ อยู่ที่การคมมีดของเราด้วยนะครับ ขี้มันจะยาวกว่านะครับ ยาวกว่าที่ว่าซอยถี่ซอยสั้นนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อเสียข้อดีก่อนนะครับ การกรีดของแต่ละขั้นตอนนะครับ มีสามขั้นตอนนะครับ เมื่อกี้กรีดแบบกระชากนะครับ กระชาก แบบกระตุกนะครับ กระตุก แล้วก็แบบซอยนะครับ ซอย กระตุกกับซอยก็คล้ายๆ กันนะครับ กระตุกเพียงแค่ว่าเรากระตุกช้าๆ นะครับ ไม่ได้กระตุกข้อมือเร็วนะครับ การซอยก็กระตุกข้อมือไวๆ นะครับ นี่ผมจะมาบอกข้อดีของการกระตุกก่อนนะครับ การกระตุกนี้ ข้อดีก็คือ คมมีดง่ายนะครับ คมมีดง่าย เพราะว่าเรากรีดช้านะครับ กรีดช้า มีดจะไม่ค่อยเข้าแก่นไม้นะครับ การกรีดแบบกระตุกนะครับ กรีดแบบช้าๆ นะครับ นี่ที่ผมต้องกรีดไว เพราะว่าน้ำยางมันไหลไวนะครับ บางคนก็อาจจะกรีดช้ากว่านี้นะครับ ช้ากว่านะครับ กระตุกนะครับ ทำให้มีดไม่ค่อยเข้าแก่นนะครับ กรีดแบบกระตุกนะครับ แบบกระตุกกรีดช้าๆ นะครับ อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะครับ การซอยถี่นะครับ ซอยถี่นะครับ ซอยถี่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆ กันอยู่แล้วนะครับ ว่าข้อดีมันเป็นยังไงนะครับ การออกของน้ำยางนะครับ จะออกสม่ำเสมอก็อยู่ที่คนกรีดนะครับ บางคนซอยถี่ก็ไม่ออกนะครับ มันอยู่ที่เทคนิคของการกรีดของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่การซอยถี่นะครับ ข้อดีเลยก็คือ ถ้าเกิดการบาดนะครับ การบาดหรือการเข้าแก่นไม้นะครับ บาดแผลจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเราซอยสั้นซอยถี่นะครับ การที่เราพลาดไปโดนแก่นไม้นะครับ แผลก็จะเล็กนะครับ แผลจะเล็ก แผลจะไม่ได้ใหญ่นะครับ มือใหม่แนะนำให้ซอยถี่ๆ นะครับ หัดให้มีความชำนาญนะครับ แนะนำมือใหม่ว่าให้ซอยถี่ๆ นะครับ เพราะว่ามีดมันจะไม่ค่อยเข้าแก่นนะครับผม หน้ายางก็ออกมาเสมอเรียบด้วยนะครับ ก็อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ว่าเราจะเอาวิธีไหน ฝึกวิธีไหนให้มันชำนาญนะครับ แต่ถ้าเป็นทุกรูปแบบก็ยิ่งดีนะครับ แนะนำไปปรับใช้นะครับ กรีดแบบกระชากก็กระชากนะครับ ถ้ากรีดแบบกระชากนะครับ ความเสี่ยงที่มีดจะไปโดนแก่นไม้นะครับ สูงนะครับ สูงกว่าสองวิธีที่ผ่านมานะครับ มือใหม่ถ้ายังไม่ชำนาญยังไม่ถนัดนะครับ คุมมีดยังไม่คล่องมือนะครับ ไม่แนะนำให้กรีดแบบกระชากนะครับ พอกรีดแบบกระชากนะครับ ถ้าเกิดเราคุมมีดไม่อยู่นะครับ มีดไปเข้าแก่นนะครับ บาดแผลก็จะกว้างจะยาวนะครับ นี่ข้อเสียใหญ่ๆ เลยนะครับ การกรีดแบบกระชากนะครับ ถ้าไม่มีความชำนาญนะครับ อย่าทำนะครับ อย่าทำ แนะนำเป็นวิธีกรีดแบบกระตุกหรือว่าซอยถี่นะครับ เพราะว่าเราจะคุมมีดได้ง่ายกว่านะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ สามวิธีนี้อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะครับ อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะครับ ข้อดีข้อเสียมันมีอยู่ทางนั้นนะครับ อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะครับ มีดอาจจะกรีดยากสักนิดนะครับ วันนี้เพราะว่ามีดใหม่นะครับ อาจจะยังต้องไปแต่งไปแก้ไขกันเพิ่มอีกนิดนะครับ มีด แต่ความคมนะครับ ก็เหมือนที่เพื่อนๆ ได้เห็นนะครับ ความคม เดินกรีดเร็วไม่ได้นะครับ ยาง เพราะว่าต้องถ่ายคลิปด้วยนะครับ ที่พื้นที่ที่เดินก็ลำบากนะครับ เป็นพื้นที่ลาดชันนะครับ พื้นที่มันจะเอียงอยู่นะครับ ยางที่ผมกรีดนะครับ ครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ มือใหม่นะครับ แนะนำให้กรีดแบบซอยนะครับ ซอยกระตุกถี่ๆ นะครับ เพราะเราคุมมีดง่ายนะครับ แล้วก็การซอยก็ ขี้ส่วนนี้นะครับ ขี้ไม้ จะออกมาหนามาบาง ออกมาเสมอไม่เสมอนะครับ อยู่ที่น้ำหนักมือนะครับ อยู่ที่น้ำหนักมือนะครับ ถ้าน้ำหนักมือไม่คงที่นะครับ มีดก็จะพาไปกินเปลือกไม้นะครับ หนาบางบางบางนะครับ หน้ายางก็ไม่เสมอนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ผมก็ไม่ได้กรีดยางถึงว่ามีความชำนาญมากมายนะครับ แค่อยากจะมาบอกเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่ผมฝึกที่ผมพบเจอนะครับ โอ้ บางคนนะครับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ผมเจอนะครับ กรีดดีกว่าผมก็มีเยอะนะครับ กรีดหน้ายางสวยนะครับ มือใหม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่ความตั้งใจ อยู่ที่ความฝึก อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ มือใหม่กรีดยางสวยเยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องว่ามือใหม่กรีดยางออกมาไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ มือใหม่กรีดดีกว่าคนที่ว่ากรีดยางมาเป็นสิบๆ ปีเยอะนะครับ ครับ ก็วิธีการก็มีอยู่เท่านี้นะครับ การกรีดยางที่นี่ส่วนตัวผมนะครับ ที่ว่าพบเจอนะครับ มีสามวิธีนะครับ กรีดแบบกระตุกมีดนะครับ ช้าๆ นะครับ กระตุกกับการซอยนะครับ วิธีการอาจจะคล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่ากระตุกเราจะซอยช้าๆ นะครับ จะกระตุกที่เปลือกไม้ทีอัน ทีอัน ทีอันนะครับ แต่ถ้าเหมือนว่าซอยนะครับ เราจะซอยถี่มาเลยนะครับ เปลือกไม้ก็จะฉับๆๆๆ มาเลยนะครับ การกระชากนะครับ กระชากก็ดึง ดึงนะครับ ดึงให้เปลือกไม้มันขาดฉับพลันเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยกระดกข้อมือหรือว่ากระตุกข้อมือนะครับ จะดึง ดึงตรงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แนะนำให้กรีดแบบกระตุกนะครับ แบบกระตุกกับซอย ซอยถี่นะครับ เพราะว่ามันจะคุมมีดง่ายกว่านะครับ คุมมีดง่ายกว่าวิธีกรีดแบบกระชากนะครับ มีดก็จะ ถ้าเกิดเข้าแก่นไม้ก็แผลจะเล็กนะครับ กรีดแบบซอยถี่ ซอยถี่กับกรีดแบบกระตุกนะครับ กรีดแบบกระชากนี่ ถ้าเราคุมมีดไม่อยู่นะครับ มีดจะเข้าแก่นไม้ มีดเข้าแก่นไม้ แผลมันจะใหญ่นะครับ แผลจะใหญ่นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆ มาบอกกันเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะทำเกี่ยวกับวิธีไหนนะครับ ก็รอรับชมกันด้วยนะครับ ขอลากันไปก่อนครับผม